ครับกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ขอขอบคุณขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆตอนสิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนเบิดมื้อมื้อนี้เกี่ยวข้าว อ่าขณะนี้ก็ เกี่ยวได้สองสามไร่นะครับพี่น้อง รถ เกี่ยวข้าวล่มพี่น้องเกี่ยวยากยากรถเกี่ยวข้าวล่ม ครับอีสานบ้านนาพามาชมพามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวตอนบรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆนะพี่น้องเนาะ เพียงเติบเพียงหนา เขาปีนี้งามงามพี่น้องฝนตรงไห้นะครับ ก็ฝนตรงไห้เขาก็งามต่อเพียงก็หลายเกี่ยวยากนะครับพี่น้องเนาะ ล่มไปทางเดียวกันใครโยเขา เกี่ยวเขาล่มครับพี่น้องเกี่ยวเขาล่ม สำหรับตรงนี้เพิ่นบ่ได้เอารถเกี่ยวนะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาคนเกี่ยวออกแล้วเพิ่นมัดเตรียมวันในกู้เที่ยครับพี่น้อง นี่วันในกู้เที่ย ครับ มัดเขาพี่น้อง เกี่ยวกับมัดเขาจังซี่ ไอ้ ไอ้เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าสีอยู่เพิ่น มัดเขา ผมเพิ่นเกี่ยวเอาเพิ่นก็ได้มัดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวเอาก็สำบายอยู่แต่มันหากว่าแล้วเท่าเดียวเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิได้ขนขึ้นไป อ่าขนขึ้นไปไปกองไว้แล้วก็เอารถ สีมาสีนะครับรถนวดรถฟันมาฟันอีก นะครับ ขันเกี่ยวออกก็สำบายแต่ว่าจะยากตากจังนึงนะครับคันถ้าบ่มีฟ้ามีฝนก็ใครอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปอย่างเนาะ มันแก่นนะครับพี่น้อง ฟ้าเขียว ฝากตรงไหนตรงนั้นยังมาแรงนะครับพี่น้องเพิ่นเกี่ยวมาสิแล้วแล้ว
เออ บ่โดนเต็มอุ้มเต็มอุ้มเนาะ เขาห่างเนาะ
ที่ ที่ก็ได้หลายท่อนตัวได้หลายห่วง <laughs> มันหลายห่วง
เบิ่งไปยังไงห่างนี่
ยังว่าแล้ว
ห่างก็สิกายนี้ แต่ว่ามันลุกเด้อ
อ่อยเพิ่นเนาะ
ฮะ
อ่อย
โอ้สั่ง ลำไว้พวกนี้ไปยังพุ่น
เนี่ยสุพรรณบุรีหาทุนพันธุ์ใหม่ล่าสุด
โอ้เขายาว
คือทางเน็ต
ยาวมันสูงเนาะเนาะ
โอ้ไปเบิ่งงามใกล้ๆงามอย่างนี้เออ
บ่
บ้านลำเพียง
เอาแนวนำเขาเจ้าไว้เนี่ย
บ่มีเขา
เพิ่นบ่ปล่อยเท่าปี
บ่บ่ปล่อยดอกเนาะ
ปล่อยเท่า
พันอ้อยงาม
พูดขยายอยู่
เขาอ้อย เขาก็โอ้ยลมลมคักลมแน่เนาะ
คนทั้งคน ต่อ
เห็นว่า ปานผูนั่นรถ ตอนนั้นลมมันสิมันเกี่ยวง่ายอยู่เนี่ย
ง่ายเกี่ยวสาย
เออมันสายคือเก่า
คนเกี่ยวนี่ว่าบาปเลยควันเนี่ยที่จัดเลย
แม่น ที่ซั่นเลย
เออ
คันคนเกี่ยวเอาน่ะฟอนทีจัดพุ่นแล้ว แต่ของพ่อแซงก็ที่ถือว่าที่นี่เนี่ย
เออ
แต่ซ้ำนี่ก็ได้มึงได้เหรอมัดน่ะจังว่าสวรรค์เด้อ
เพิ่นหยับออกเพิ่นว่ามันห่างอยู่น่ะ
โอ้โห
อันนี้มันพูดเราพุ่น
ป่านป่านกามันงามความที่ละกามันบ่เป็นสีเด้มันผลฝอยๆดิ นี่คือรถมาเกี่ยวเอาใส่เข่าเนาะครับเนาะเกี่ยวได้เต็มแล้วก็เต็มอุ้มแล้วก็สิมาใส่ อ่ารถอีสิ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ตะเวนก็ตกต่ำคำขอลงมาแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าพบกันไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ พี่น้อง สารบ้านนาของเฮา นะครับ บรรยากาศยามแลง สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีครับ